สวัสดีครับผม มื้อนี้ร้านเบิร์ดรุ่งเรืองยนต์ จะมาแนะนำวิธีเช็คหัวเกียร์บ่หมุนนะครับ หัวเกียร์บ่หมุน ว่าเกิดจากสาเหตุหยัง มันขยับได้นิดนิด เป็นคือลูกปืนมันแตกนี่ครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับ ถอด ถอดหกเหลี่ยมล็อกออกครับ ไขควงแสกได้ประมาณนี้ เอาหมุนเบิ่ง หัวเกียร์ปกติครับ ตัวที่บ่ปกติก็คือ ตัวกกคลัตช์นี่ครับ มันบ่หมุน ต่อไปก็ถอดกกคลัตช์ออกครับ น็อตห้ามิลสี่ตัวครับ ลูกปืนน่าจะแตก เครื่อง Honda ครับ Honda จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ถอดน็อตสี่ตัวออกครับ
ว่าวันวันวันหนูก็ไม่อยากมีสาวหรอก
อืม
เพราะไม่มีใครมาเล่นกับหนู
ถอด ถอดออกครับ
ก็มีมี
มันอาจจะเกิดจากการเสียดสีดู น้ำมันจาระบีแห้งจั่งซี้นะครับ มันก็เลยเปลี่ยน นี่ครับ ขยับบ่ได้เลย อันนี้ ถ้วยตัวนี้จะบ่มี ถ้วยตัวนี้จะบ่มี อ่า รูปิ้นล็อกนะครับ ถ้วยตัวนี้ คันแบบนี้บ่มีรูปิ้นล็อกให้เราถอดตัวหน้าครับ อาจจะช้าแหน่ เพราะว่าบ่ค่อยสบายครับ ช้าแหน่ ถอดตัวนี้ออก ตัวยึดหูสะพายเนี่ยครับ ถอดออกได้แบบนี้ครับ
ออกบ้าง
ที่นี่ก็จับตั้งขึ้นครับ ตั้งขึ้นจะเห็น กิ๊บล็อกไหมครับ ตัวหนึ่งนะครับ เห็นกิ๊บล็อกเขาก็ เอาคีมนี่ครับหนีบ หนีบกิ๊บล็อกออก มันจะเป็น ติดติดแน่หน่อยๆเพราะว่ากิ๊บล็อกมันใหญ่ กิ๊บล็อกหัวมันใหญ่มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ออกยากฮะ นี่ครับใช้ข่วงแบนเท่านี้ครับแค่ขึ้นซอย ได้แบบนี้บางเทื่อนี่ มันบ่ออกนะครับ เขาดันในสิบางเทื่อมันก็บ่ออก ให้เฮาเอาน้ำมันเบนซินเนี่ยครับ น้ำมันเบนซินเฮา หยอดใส่ หยอด หยอดใส่ แล้วก็ งัดทั้งข้างให้เบนซินมันไหลลงลูกยางร่องลูกยางมันได้ครับ มันโดน อาจจะออกยากครับ เอาเบนซินลงไปหล่อลื่นมัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ถอดบ่ออกประเภทลูกยาง พวก ลูกยางจังลูกยางปอกแห้นจังซี่ครับ เอาสูตรนี้เลยผมก็ใส่ประจำ ที่นี่ก็เริ่มงัดเบิ่งครับ นี่ครับ จะขยับได้ประมาณนี้ครับ จากแน่นๆนี่ครับ นะครับ มันจะบ่มี หูปิ่นล็อก ข้างหลังครับ ถ้าบ่มีข้างหลังแบบนี้ ให้เราถอดออกมาจั่งซี้แล้วนะครับ ปิ่นล็อกนี่ครับข้างหน้า มันจะมีปิ่นล็อกข้างหน้า ให้เราเอาปิ่นล็อกข้างหน้าออก นี่ครับ อาจจะบ่เห็นชัดหรอกครับ นี่ครับ มันก็ นี่ครับ ค่อยๆแงะออกเพราะว่ามันอยู่ลึก อาจจะมองบ่ค่อยชัดครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ ปิ่นล็อกออกมา ปิ่นล็อกออกมาแล้ว หา ด้ามตัวที่หรืออิหยังเนี่ยครับ สีลง มันจะหลุดออกมาประมาณ จะได้แบบนี้ ที่นี้ มันอยู่ข้างหลังนี่ครับ ปินล็อกอีกตัวหนึ่งนี่ครับ แล้วก็หนีบออก นี่ครับ ตีออกคือเก่านี่ครับที่นี่ ตีออกไป นี่ครับ ลูกปืน นี่ครับมันบ่หมุน มันอาจจะ บ่เสีย หรือจะเสียเข้ากับลือเบิ่งก็ได้ครับนี่ แงะขึ้น อันนี้มันบ่เห็นห้อยแตกก็เลยว่าบ่เสีย คันมันมีห้อยแตกลูกปืนหลุดออกนั่น คือมันแตก แต่อันนี้ มันมันดีๆอยู่นี่ครับ ข้างนอกโอ้แตกครับหนึ่งเม็ด มันเลยเป็นขัดกัน นี่ครับ ลูกปืน เบอร์ น่าจะหกศูนย์ศูนย์สองนะครับ หกศูนย์ศูนย์สอง นี่ครับ ศูนย์ศูนย์สอง ประมาณนี้ครับ ก็เอาใส่ ตามเดิมครับ ตีลงครับที่นี่ ตีตรงกลางลงเลยครับ แล้วก็ใส่กิบล็อกขึ้นครับ กิบล็อก ขึ้น นี่ครับอันนี้เอาลงตีตรงกลางครับมันค่อยจะบ่เบี้ยว จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เราก็เอาปินล็อกใส่คืนครับที่นี่ ขั้น เอาออกมาแล้ว ปินล็อกมันอาจจะบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับ บิดเบี้ยวให้เรา เอาคีมเราเนี่ยครับบีบลงคือเก่า บีบลง นี่ก็กัน กันลูกปืนหลุดซื่อๆครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็ใส่คืนครับที่นี่ นี่ใส่คืน ใส่แล้วก็ดันมันลงนะครับ นี่ดันปลายดันข้างๆมัน ต่อกันเลยครับ เอาเบนซินใส่คือเก่าครับ เบนซินใส่ก็ดัน ดันคือเก่า
เอานมไหมเอาไก่แขก
แล้วก็ตัวนี้ก็ตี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 ลงครับ ตีลง ตอกตอกตอกนี่ครับ ตีลงก็เอาปินล็อก ปินล็อกก็จะใส่ยากคือเก่านั่นแหละครับ เพราะว่าหัวมันคือเก่าตีครับที่นี่ก็ใส่วิธีตี เพราะว่าหัวมันใหญ่ ตี ตีไล่เอาอาจจะเป็นทุลักทุเลนะครับ เพราะว่านิ้ว นิ้วบ่ดีมือนี่กระจกบาด แต่ก็อยากถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นโอกาสในการ การซ่อมแล้ว ลูกค้ามาซ่อม หยุดก็บ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ นี่ครับ ตีลงจะได้ประมาณนี้คือเก่ามันนี่ครับ อันนี้ก็เป็นจบแล้วนี่ครับ แล้วเราก็มาประกอบตามนี้ครับที่นี่ ประกอบตามเก่าครับ ตามที่เพิ่นใส่มา อันนี้เพิ่นใส่น็อตแฉกมา เพิ่นก็ใส่คืนให้เพิ่นตามนี้อาจจะช้าแหน่ครับ เพราะว่ามันบ่ถนัดปานใด แต่ก็อยากถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามัน มันมีหลายเหตุหลายอาการ แต่ละ แต่ละเครื่องมันก็บ่คือกัน บัดเทื่อเราว่า โอ้ย อยาก อยากรู้เดะ มันเป็นหยังจั่งซี้นะครับ ก็พอได้เบิ่งได้หยังได้ อันช่างก็พ้อปัญหาทุกมื้อ มื้อละอย่างสองอย่าง อันใหม่ไป ไปเรื่อย แต่ลูกค้าบางคนก็พอ พอได้เบิ่งแล้วก็น่าจะเฮ็ดได้อยู่บ้านอยู่หยัง บางเทื่ออยู่สวน ไปหาช่างอยู่ไกลจั่งซี้นะครับ ต่างอำเภอมันก็หายาก นี่ครับ ใส่นี่จบแล้วครับ ถอดส่วนที่เหลือครับ ถ้าได้ ถ้าได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ พอจะมีหลักการในการเฮ็ดนิดหน่อยก็ เบื้องต้นก็เฮ็ดอาจจะยากแหน่ เพราะว่าเรายังบ่รู้หลักการคัก แต่ถ้าเฮ็ดดู๋ดู๋ไป ก็จะคล่องมือขึ้นเองครับ มันบ่มีผู้ใด อั่น เก่งมาแต่เกิดดอกครับ แค่ว่าผู้ใดสิ เอาใจใส่ได้ส่ำใด แต่กี้ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านซ่อม กับเถ้าแก่ เฮ็ดบ่เป็น เถ้าแก่ก็เทิงจ่มเทิงด่าเทิงอยากออก ใจก็ บอกแม่ล่ะครับ เป็นเด็กน้อยสิบสี่สิบห้าปี เรียนหนังสือก็บ่ได้เรียน เฒ่าแม่ก็ว่า อดเอาบักหล่าอดเอา ค่าแรงมื้อละร้อยห้าสิบครับ ตอนมาเฮ็ดแรกแรกหัดซ่อมนำเพิ่นนี่ครับ มื้อละร้อยห้าสิบ มามื้อใดก็ได้มื้อนั้น บ่มาก็บ่ได้ ขี่รถเติมน้ำมูกน้ำมันมาห่างจากบ้านเจ้าของก็สิบกว่าโล สิบสี่โล ก็มาทุกมื้อ อดเอาไปเอามาก็จนได้วิชาความรู้นำเพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายอยู่ครับ ที่ให้โอกาสเนาะ ก็จนได้ได้เปิดร้านได้เป็นช่าง ก็ได้ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อยู่ ก็ขอบคุณเถ้าแก่พู้นล่ะครับ ที่ที่เอาวิชาความรู้ให้ นี่ครับ อันนี้ก็ จบเลยครับ เร่งได้ปกติ อันนี้ก็จบวิธีการเปลี่ยน ลูกปืน นี่ครับ ลูก ลูกปืนถ้วยคลัตช์แบบบ่มี กิ๊บล็อกข้างหลัง เนี่ยบ่มีรูนะครับบ่มีรู นี่เป็นล็อก อันนี้ก็ ให้ความรู้ได้ประมาณนี้ ก็ผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยคำเว้าคำจาอาจจะบ่ บ่คือปานใดก็ขอโทษหลายหลายเด้อครับ สิ สิเอาไปพัฒนาใหม่ ก็หัวแต่หัดเฮ็ดหัดเว้า พอได้ บอกพี่บอกน้อง นี่ล่ะครับ เอาผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อครับ ขอบคุณครับ